ไทฟอยด์หรือไข้รากสาดน้อยเป็นโรคที่มากับน้ำหรือความชื้นนะคะ ดังนั้นเราต้องมาศึกษาเรียนรู้เพื่อปกป้องตนเองในช่วงหน้าฝนนี้กันนะคะ ดูจากสภาพของโรคนะคะ เห็นไหมคะ เป็นผื่นเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นตุ่ม แล้วก็มีเชื้อโรคเป็นแท่งนะคะ เป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่สามารถเป็นพาหะแล้วก็ติดมาหาเราได้นะคะ คนในสมัยโบราณเนี่ยจะเรียกโรคไทฟัสนะคะ หรือโรคไข้รากสาดใหญ่นะคะ ไทฟัส ก็จะเรียกอีกโรคหนึ่งว่านะคะ ไทฟอยด์หรือโรคไข้ไทฟอยด์นะคะ หรือโรคไข้รากสาดน้อยนะคะ จะคล้ายๆกับโรคไข้รากสาดใหญ่แต่แตกต่างกันนะคะ ก็คือโรคทั้งสองนี้มีรากศัพท์มาจากภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า ไทฟอยด์หรือทิฟอยด์ก็ได้นะคะ ซึ่งแปลว่าขุ่นมัวหรือมีควันหรือหมอกหมายถึงสภาพจิตใจของผู้ป่วยโรคนี้ โรคไทฟอยด์เป็นโรคติดต่อจากเชื้อแบคทีเรีย ผู้ป่วยจะมีอาการปวด ท้องและมีไข้เป็นหลักนะคะจำเลยนะคะ มีปวดท้องแล้วก็มีไข้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือโรคนี้จริงๆในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ enteric fever นะคะ แปลว่าลำไส้มีความสำคัญ คือถ้าไม่ได้รับการวินิจฉัยหรือไม่ได้รับยาปฏิชีวนะสำหรับการรักษาก็มีโอกาสเสียชีวิตได้โรคนี้มีวัคซีนป้องกันแต่ป้องกันได้เพียงระยะสั้น 2-5 ปีเท่านั้นของแต่ละชนิดวัคซีนนะคะ ดังนั้นในประเทศที่พัฒนาแล้วมีการดูแลเรื่องสุขอนามัยที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะแล้วก็สะอาดก็จะแทบไม่พบผู้ป่วยเลยนะคะในปี 2549 ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพบผู้ป่วยประมาณ300 รายนะคะส่วนในประเทศด้อยพัฒนาและกำลังพัฒนาพบผู้ป่วยสูงกว่านี้โดยอาจจะเกิดขึ้นตลอดทั้งปีหรือจากการระบาดเป็นครั้งครั้งไปทั่วโลกเนี่ยพบผู้ป่วยประมาณ 21 ล้านคนต่อปีถือว่าสูงนะคะมีผู้เสียชีวิต 200,000 คนต่อปีก็ถือว่าเยอะอีกโดยประมาณ 80% ของผู้ป่วยทั่วโลกเนี่ยจะมาจากประเทศกลุ่ม บังกลาเทศนะคะอินเดียปากีสถานจีนอินโดนีเซียสำหรับในประเทศไทยก็มีสถิติเมื่อปี 2560 ก็รายงานอยู่ที่ 1.63 รายต่อประชากร 100,000 คนแต่ไม่มีอุบัติการณ์ของการพบผู้ป่วยเสียชีวิตนะคะ โรคไทฟอยด์เกิดจากร่างกายติดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคนี้นะคะก็คือซัลโมเนลลานะคะ ซัลโมเนลลากลุ่มนี้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งสองชนิดเนี่ยพบได้เฉพาะในคนนะคะ ก็จะมีซัลโมเนลลา ไทฟินะคะกับ ซัลโมเนลลาพาราไทฟินะคะหรือไทไฟก็ได้นะคะหรือไทฟอยก็ได้นะคะที่จะเรียกกันซึ่งเชื้อทั้งสองชนิดนี้พบเฉพาะในคนจริงๆค่ะการติดต่อจึงเกิดจากคนสู่คนเท่านั้นนะคะโดยที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคเนี่ยจะขับเชื้อออกมาทางอุจจาระเป็นหลักดังนั้นการติดต่อจึงเกิดขึ้นได้จากการขับถ่ายที่ไม่ถูกสุขลักษณะ นะคะ การไม่ล้างมือก่อนหยิบจับอาหาร การกินอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อ อันนี้แน่นอนนะคะ มากับน้ำ มาจากสิ่งคัดหลั่ง การใช้น้ำบริโภคนะคะ ก็คือที่มีเชื้อโรคเนี่ยเราจะต้องระวังนะคะ เพราะบางทีแหล่งน้ำเราก็ไม่ทราบว่าสะอาดหรือไม่สะอาดมีเชื้อปนเปื้อนมาไหม บางทีเชื้อปนเปื้อนมาจากขยะก็มีของเสียที่ถูกทิ้งลงสู่แหล่งน้ำก็มีนะคะ รวมทั้งพบจากการกินกุ้งหอยปูปลานะคะ สัตว์เหล่านี้ถ้าไม่ปรุงให้สุก นะคะ ก็จะอาจจะมีปัญหา เพราะว่าสัตว์เหล่านี้อาจจะกินสิ่งปฏิกูลของเสียที่คนเททิ้งลงสู่แม่น้ำลงไปนะคะ ก็ทำให้เราจับกุ้งหอยปูปลามาทานก็มีปัญหาเกิดพิษนะคะ เกิดติดเชื้อได้นะคะ เชื้อไทฟอยด์ก่อโรคได้อย่างไร ก็คือเมื่อเรากินอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคไทฟอยด์เข้าไปแล้ว เชื้อโรคก็จะเดินทางผ่านกระเพาะอาหารเข้าสู่ลำไส้เล็ก ซึ่งโดยปกติเชื้อแบคทีเรียชนิดอื่นๆ มักจะถูกทำลายด้วยภาวะที่เป็นกรดของกระเพาะ นะคะ ทั้งน้ำดีน้ำย่อยต่างๆที่อยู่ในกระเพาะนั่นเองนะคะ แต่เชื้อชนิดนี้จะทนทานต่อสิ่งเหล่านี้ได้ดีนะคะหมายความว่าน้ำย่อยในทางเดินอาหารเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเชื้อไทฟอยด์ได้นั่นเองนะคะ และสามารถเดินทางต่อไปถึงลำไส้เล็กส่วนปลายสุดได้เลยนะคะ คราวนี้นะคะเราก็มาดูว่าจากนั้นเชื้อเมื่อผ่านสู่ลำไส้เล็กเข้าไปผนังลำไส้เล็กนะคะแล้วเชื้อจะเข้าไปในกลุ่มของเนื้อเยื่อชนิดที่มีเม็ดเลือดขาวอยู่นะคะ เรียกกลุ่มเนื้อเยื่อชนิดนี้ว่า Peyer Patch นะคะ Peyer Patch ซึ่งโดยเม็ดเลือดขาวเนี่ยที่ถูก เข้าไปอยู่เนี่ยจะเป็นกลุ่มของแมคโครฟาจในเนื้อเยื่อนี้นะคะ ก็จะมาเก็บกินเชื้อนะคะ เชื้อที่ถูกกินนี้จะมีระบบป้องกันตนเองไม่ให้ถูกเม็ดเลือดขาวทำลายนะคะ เพราะว่าเชื้อเหล่านี้ก็จะเดินทางเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองนะคะ กระจายเข้าตับม้ามไขสันหลังต่อไปนะคะ ซึ่งเชื้อจะแบ่งตัวเพิ่มในอวัยวะเหล่านี้ และกระจายเข้าสู่เส้นเลือดนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปสู่ตับเข้าสู่ถุงน้ำดี แล้วลงสู่ถุงน้ำดีก็จะไปถูกขับเข้าสู่ลำไส้เล็กนะคะ เชื้อโรคเหล่านี้ก็จะถูกขับออกมาด้วย เชื้อบางตัวจะกลับเข้าสู่ร่างกายอีกครั้งเมื่ออยู่ในลำไส้เล็กส่วนปลายนะคะ ก็ก่อเกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนเขาเรียกว่า reinfection นะคะ และเชื้อบางส่วนก็ถูกขับออกทางอุจจาระและติดต่อสู่ผู้อื่นได้อีกต่อไปนะคะ ซึ่งการแพร่ระบาดก็คือ มีสิ่งคัดหลั่งหรือมีน้ำนะคะ แล้วก็ถ้าน้ำท่วม ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ น้ำท่วมนี่เข้าบ้านเข้าอะไรก็เสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้อาจจะเปียกหมดนะคะ ก็จะเป็นตัวนำเชื้อโรคมาให้นะคะ โรคไทฟอยด์มีอาการอย่างไรนะคะ ระยะฟักตัวของไทฟอยด์ก็คือหลังจากรับเชื้อเนี่ยกระทั่งแสดงอาการก็คือ 3 ถึง 21 วัน ระยะเวลาสั้นยาวขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อที่เข้าสู่ร่างกาย อาการเด่นชัดของโรคไทฟอยด์ก็คือมีไข้ และไข้แต่ละวันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ และจะหายไปในตอนเช้าเมื่อเวลาผ่านไปอุณหภูมิของไข้ก็จะในแต่ละวันก็จะสูงขึ้นไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอาการอื่นๆอาจพบได้เช่นหนาวสั่นเหงื่อออกปวดศีรษะเบื่ออาหารอ่อนเพลียไอเจ็บคอมึนศีรษะปวดกล้ามเนื้อนะคะ ถ้าอาการไข้เป็นได้ประมาณสัก7วันไข้จะเริ่มคงที่ก็จะอยู่ที่ 39-40 องศาเซลเซียสนะคะและผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็ต้องระวังการชักจากไข้สูงด้วยนะคะมีผู้ป่วยประมาณ 30-40% ที่มีอาการปวดท้องแล้วก็มีปัญหาเรื่องท้องผูกร่วมด้วยนะคะก็เช็คสภาพกันด้วยนะคะส่วนการตรวจร่างกายในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกนะคะก็จะพบว่ามีผื่นราบหรือผื่นนูนสีออกแดงๆเหมือนที่เห็นในภาพตอนแรกนะคะขนาดประมาณ 2-4 มิลลิเมตรนะคะจำนวนไม่เกิน 5 ผื่นที่เรียกว่า rose spot นะคะเป็นตามลำตัวแล้วก็หน้าอกและจะเป็นอยู่แค่ 2-5 วันก็จะหายไปถ้าตรวจร่างกายก็จะพบม้ามโตหัวใจเต้นช้าและชีพจรเต้นผิดปกติ ถ้าผู้ป่วยไม่รับการรักษาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 เป็นต้นไปอาการจะรุนแรงขึ้นก็คือมีเบื่ออาหารจนน้ำหนักตัวลดลงมากกว่า 10% ท้องบวมโตหายใจหอบเร็วมีอาการหมดแรงสับสนประสาทหลอนซึมจนถึงขั้นโคม่าและยังมีไข้อยู่ในระดับสูงเหมือนเดิมนะคะถ้าผู้ป่วยที่ เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะก็จะไข้สูงแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิต 10-20% เลยนะคะแต่ถ้าผู้ป่วยสามารถรอดชีวิตมาจนถึงสัปดาห์ที่ 4 ได้อาการจะค่อยๆดีขึ้นแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงเกิดขึ้นได้ก็จากยอดสถิติที่เสียชีวิตนะคะก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะพอเป็นโรคนี้แล้วนะคะ เราไม่รู้ไม่ได้แล้วนะคะเราต้องรู้และป้องกัน เราก็เอาตัวรอดให้ทันนวัตกรรมของ เชื้อโรคที่มันกลายพันธุ์ว่างั้นเถอะนะคะผู้ป่วยประมาณ 1-5% ที่รอดชีวิตเนี่ย จะกลายเป็นพาหะของโรคก็คือยังมีเชื้ออยู่ในร่างกายนะคะแต่ไม่แสดงการผิดปกติเลยนะคะแต่เชื้อเนี่ยจะถูกขับออกมาทางอุจจาระทางปัสสาวะเนี่ยน้อยนะคะติดต่อสู่ผู้อื่นได้ตลอดนะคะและผู้ป่วยที่เป็นพาหะเหล่านี้ก็สามารถแพร่เชื้ออยู่ได้นานเป็นปีเลยนะคะที่กล่าวมาเนี่ยอาการที่ค่อนข้างจำเพาะของโรคไทฟอยด์ก็คือการวินิจฉัยเบื้องต้นทำได้ไม่ยากนะคะแต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการแตกต่างจากข้างต้นและไม่เหมือนกันในแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับ พิษของแบคทีเรียที่ได้รับมาด้วยนะคะ ส่วนอาการไข้อาจคงที่หรือขึ้นขึ้นลงลงนะคะก็มีการไต่ระดับขึ้นบ้างในแต่ละวันนะคะระยะเวลาการดำเนินโรคอาจสั้นหรือยาวแตกต่างกันผู้ป่วยบางคนไม่มีอาการท้องผูกแต่กลับมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวแทนบางคนไม่มีอาการอื่นๆเลยแต่มีไข้บางคนมีอาการปวดศีรษะรุนแรงบางคนมีทั้งไข้และปวดข้อบางคนมีตัวเหลืองตาเหลืองนะคะมีภาวะโรคดีซ่านร่วมด้วยนะคะอันนี้ก็คือแตกต่างกันไปเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเราคิดว่านะคะเราใช่เราก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะเพราะว่าแพทย์จะได้วินิจฉัยโรคไทฟอยด์ได้นะคะจากอาการของผู้ป่วยแล้วก็จะต้องมีการตรวจร่างกายนะคะถ้าแพทย์สงสัยเป็นไทฟอยด์ก็จะต้องมีการตรวจห้องตามห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมนะคะเพื่อยืนยันการวินิจฉัยเช่นการเพาะเชื้อโดยเอาเชื้อจากไขกระดูกนะคะจะเพาะเชื้อได้สูงสุดแล้วก็เรียนรู้ผลเนี่ยแม่นยำประมาณถึง 90% แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยลำบากผู้ป่วยต้องเจ็บตัว นะคะ เพื่อจะดูดน้ำ ไขสันหลังออกมานะคะ ส่วนการเพาะเชื้อจากเลือดก็มีโอกาสพบเชื้อได้น้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเพาะเชื้อไม่ขึ้นก็มีนะคะในครั้งแรกๆ แต่อาการน่าสงสัยก็ต้องตรวจแล้วก็เอามาเพาะเชื้อซ้ำอีกนะคะ อย่างน้อย 3 ครั้งนะคะ หรือใช้การเพาะเชื้อจากอุจจาระและน้ำย่อยจากลำไส้เล็กก็ได้เหมือนกันนะคะ เช่นอาจจะปนออกมากับอาเจียนหรือใส่ท่อ ยางนะคะ ท่อสายยางดูดน้ำย่อยออกมาตรวจก็ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยแพทย์ก็จะต้องพิจารณานะคะ ว่าจะต้องตรวจแบบไหนนะคะ เราก็จะได้พบมีโอกาสได้พบเจอเชื้อไทฟอยด์มากขึ้นนะคะ ในกลุ่มคนที่มีอาการผิดปกติ นะคะ การตรวจหาเชื้อโดยวิธีอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่แม่นยำนะคะ มีความจำเพาะต่ำ เช่นการตรวจหาแอนติเจน สารก่อภูมิต้านทานนะคะ หรือ ใช้วิธีที่เรียกว่า Widal Test นะคะ ซึ่งเคยเป็นที่นิยมแล้วก็ราคาถูกทำได้ง่าย แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยทำไม่ค่อยใช้ เพราะว่ามีโอกาสผิดพลาดสูงมากนะคะ หรือการตรวจหาแอนติบอดีสารภูมิต้านทานต่อเชื้อไทฟอยด์ผลก็ไม่ค่อยแน่นอนเหมือนกันนะคะ การตรวจทางห้องปฏิบัติการอื่นๆ ก็ไม่มีความจำเพาะต่อไทฟอยด์เท่าไหร่ เช่นการตรวจ CBC ตรวจหาเม็ดเลือดขาวว่าสูงขึ้นไหม นะคะ ปกติหรือต่ำ ถ้าส่วนใหญ่จะพบภาวะลดโลหิตจางหรือเลือดจางด้วยนะคะ แล้วก็มีค่าตกตะกอนของเลือดเขาเรียกค่า ESR เนี่ยนะคะ สูงค่าการทำงานของตับอาจจะปกติหรืออาจจะสูงก็เป็นได้นะคะ ส่วนการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอาจจะพบความผิดปกติแค่เล็กน้อยนะคะ ก็คือแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถยืนยันได้เหมือนกับการดูดเอาน้ำย่อยนะคะ จากลำไส้เล็กมาเพาะเชื้อก็จะ เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ การรักษาโรคไทฟอยด์ทำได้อย่างไร การรักษาหลักของไทฟอยด์คือการใช้ยาปฏิชีวนะเพราะเป็นแบคทีเรียมีทั้งรูปแบบกินและแบบฉีดปัจจุบันพบดื้อยามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคแบคทีเรียค่อนข้างเก่ง การใช้ยาปฏิชีวนะจึงต้องมีการประเมินนะคะ ทดสอบว่ายานี้ได้ผลไหมหรือดื้อยาไหมจะได้เปลี่ยนนะคะ การรักษาแบบประคับประคองก็เป็นวิธีการรักษาอีกแบบนึง ก็ให้ทำควบคู่กับการรักษาหลักก็คือการให้ยาลดไข้ยาแก้ปวดให้กินน้ำตาลเกลือแร่ในกรณีที่ อ่อนเพลียนะคะ ถ้าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็ให้ทานยานะคะ ท้องเสียก็ให้ ทานเกลือแร่เหมือนกันนะคะ ถ้าท้องผูกก็กระตุ้นให้มีการออกกำลังกายแล้วก็ขับถ่ายนะคะ ก็รักษาตามอาการทั้งหมด ส่วนโรคไทฟอยด์รุนแรงไหมมีผลข้างเคียงอย่างไรนะคะ ไทฟอยด์เป็นโรคที่รักษาได้หาย ผู้ป่วยได้รับยาปฏิชีวนะ ก็จะลดเวลาการเจ็บป่วยลง แต่ก็ต้องรับประทานยาให้ครบนะคะ เพราะว่าไข้เนี่ยอาจจะอยู่นาน 2-4 สัปดาห์นะคะ ถ้าทานยาปฏิชีวนะไข้ก็จะลดลงเหลือ 3-5 วัน แต่ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่นะคะแต่ก็เสียชีวิตน้อยลงนะคะเหลือ 1% แค่นั้นเองนะคะแต่ในขณะที่คนที่ไม่ได้รับยาปฏิชีวนะอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 10-20% ภาวะแทรกซ้อนที่มักเกิดในผู้ป่วยที่ไม่ได้รับยาปฏิชีวนะและเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตก็คือลำไส้เล็กส่วนปลายเนี่ยแตกแล้วก็ทะลุมีเลือดออกในลำไส้ในทางเดินอาหารนะคะซึ่งเราไม่รู้นะคะซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณสัปดาห์ที่3เป็นต้นไปนะคะของการเจ็บป่วยผู้ป่วยที่รอดชีวิตบางคนจะหลงเหลืออาการทางระบบประสาทเช่นจิตร้อนซึมเศร้านะคะแล้วก็ สมองไม่สั่งงานนะคะไปตลอดชีวิตนะคะ ส่วนภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่สามารถพบได้เกือบทุกอวัยวะทุกระบบก็ พบได้แต่ว่าน้อยนะคะก็เช่นระบบประสาทก็มีแขนขาอ่อนแรงเส้นประสาทส่วนปลายอักเสบโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบมีอาการชักโรคพาร์กินสันนะคะโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมือเท้าและลำตัวนะคะจากระบบประสาทอักเสบเฉียบพลันระบบหายใจเช่นปอดบวมมีแผลที่คอหอยนะคะระบบหัวใจและหลอดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบถ้าตับม้ามและ ตับอ่อนนะคะก็อาจจะมีเกิดฝีในตับฝีหนองในม้ามและตับอ่อนอักเสบได้ ส่วนทางเดินปัสสาวะและระบบปัสสาวะสืบพันธุ์นะคะ ก็ปัสสาวะอาจจะไม่ออกกระเพาะปัสสาวะจะอักเสบโรคกรวยไตอักเสบโรคไตอักเสบและโรค อัณฑะอักเสบได้นะคะลูกอัณฑะก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะคะสำหรับระบบกล้ามเนื้อและกระดูกก็คือมีภาวะกล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบและกระดูกอักเสบนะคะนี่ก็คืออาการของ คนไข้นะคะที่เราจะเจอนะคะ เป็นไงคะก็กระทบกระเทือนกับหลายๆระบบแต่เราก็มีวิธีการป้องกันและดูแลตนเองอย่างถูกวิธีนี่เป็นหัวใจสำคัญก็คือปกป้องให้ได้นะคะก็คือ1ถ้าจะดื่มน้ำก็ควรต้มน้ำให้สุกก่อนดื่มปรุงอาหารให้สุกก่อนทานปอกเปลือกผลไม้ก่อนทานถ้าทำไม่ได้ก็ต้องไม่กินสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะแล้วก็รักษาสุขอนามัยพื้นฐานหรือสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะจะทำอะไรอยู่ที่บ้านก็ดูแลทำความสะอาดนิดนึงกำจัดหนูกำจัดทุกอย่างนะคะที่จะเป็นพาหะหรือเป็นตัวนำเชื้อแบคทีเรียตัวไม่ดีมาให้นะคะพวกนี้ติดต่อทางอุจจาระทั้งหมดหรือมีเชื้อโรคนะคะดูแลเรื่องการขับถ่ายให้ถูกสุขลักษณะถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงส้วมและล้างมือทุกครั้งหลังถ่ายและก่อนหยิบจับอาหารในกรณีที่ผู้ป่วยอยู่ในบ้านไม่จำเป็นต้องแยกห้องนะคะให้ทั้งผู้ป่วยและคนในบ้านปฏิบัติตัวตามข้างต้นนะคะสิ่งสำคัญคือผู้ป่วยจะต้องงดการประกอบอาหารจนกว่าจะหายขาดค่ะในกลุ่มคนที่เป็นไข้รากสาดน้อยหรือไทฟอยด์เนี่ยถ้าเป็นแม่ เขาเรียกว่าแม่บ้านแม่ครัวนะคะก็ต้องเช็คนะคะต้องมีการตรวจเชื้อพวกนี้ก่อนเหมือนโรงเรียนเนี่ยถ้ามีแม่ครัวที่เป็นเชื้อเนี่ยก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าเด็กนักเรียนอาจจะติดได้ด้วยนะคะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ถ้าติดทีติดเยอะเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลลงน้ำนะคะ โรคนี้มีวัคซีนป้องกันทั้งในรูปแบบกินและแบบฉีด แต่วัคซีนเหล่านี้จะป้องกันได้แค่ 2-5 ปีขึ้นกับชนิดของวัคซีน ต้องมีการฉีดกระตุ้นบ่อยๆนะคะ ซึ่งในประเทศไทยมีอัตราการป่วยด้วยโรคนี้เนี่ยไม่มากนัก แล้วก็ยังไม่พบผู้เสียชีวิตเลยนะคะ ในหลายปีที่ผ่านมาจึงไม่แนะนำให้บุคคลทั่วไปฉีดวัคซีนยกเว้นบุคคลที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเชื้อไทฟอยด์นะคะ แล้วก็อาจจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นพาหะของโรคนี้อยู่บ้านเดียวกันกับผู้ป่วยอย่างนี้เราก็ต้องมาฉีดไว้นะคะเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ ในกรณีที่เดินทางไปยังประเทศที่มีอัตราการเป็นโรคสูงหรือประเทศที่มีกลุ่มเสี่ยงนะคะ เราก็ต้องฉีดล่วงหน้าอย่างน้อย 2 สัปดาห์เพื่อให้วัคซีนออกฤทธิ์เต็มที่ก่อนที่จะเดินทางไป ปกป้องตัวเองไว้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ควรพบแพทย์เมื่อไรนะคะ ก็คือถ้ามีไข้ติดต่อกันเกิน 1 สัปดาห์ก็รีบไปพบแพทย์ หรืออาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่นปวดท้องท้องเสียท้องผูกปวดศีรษะนะคะ ก็รีบไปพบแพทย์เลยจะดีที่สุดนะคะ เป็นไงคะ ไทฟอยด์ไข้รากสาดน้อย หรือไข้รากสาดน้อยนะคะ ที่เรารู้จักกันเนี่ย มากับน้ำจริงๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นน้ำที่ปนเปื้อนอุจจาระนะคะ ดังนั้นบางทีเราก็ไม่รู้นะคะ ว่าน้ำที่ใช้ในหมู่บ้านเนี่ยสะอาดหรือเปล่า ก็ควรต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็รับประทานหรือบริโภคนะคะแล้วถ้ามีเครื่องกรองน้ำก็กรองเชื้อโรคดักจับเชื้อโรคซะก่อนนะคะ ก็จะปกป้องทุกคนในครอบครัวได้นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำทำอาหารนะคะ เราประมาทไม่ได้หรอกค่ะไทฟอยด์นะคะ เป็นไข้ รากสาดน้อยที่ติดจากแบคทีเรียนะคะ ดูแลตนเองให้เป็นนะคะ ก็จะห่างไกลจากโรคได้ ก็ฝากติดตามคลิป วิดีโอเรื่องราวของโรคต่างๆ ได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ สแกน QR Code นี้นะคะ แล้วก็ติดตาม สนทนาสอบถามปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามาได้ หมอปอยินดีตอบ แล้วก็ดูแลทุกท่านอยู่เสมอค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ดีกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ก็ฝากแชร์ด้วย และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ